ใช้ได้นะครับนะ ใช้ถูหน้านะครับอืม ใส่ถูหน้าเด้อนะครับถูตัวก็ได้ครับนะถูตัวถูตัวตัวขาวครับถูหน้าหน้าก็ขาว นะผมก็ใช้ตัวนี้แหละทุกวันนะครับใช้ตัวนี้ทุกวันใช้มาแล้วหกเดือนกว่านะ หกเดือนกว่าก็ มันก็ขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับมันอยู่ที่เราบำรุงด้วยนะครับบางท่าน บางคนนะครับใส่ไปใส่ไป สองถึงสามอาทิตย์นะครับขาวนะขาวแต่ขาวไม่มากพอนะครับถ้า คนเรานะครับ มันอ่ามันหนีบ่พ้นผิวเดิมเจ้าของหรอกพี่น้องนะครับคนเราหนีไม่พ้นผิวเดิมตัวเองนะครับลองดูผิวเดิมตัวเองว่าตัวเองเนี่ยขาวส่ำใดนะครับแต่คันแต่คันมันขาวโพดขาวเกินไปพี่น้องอันนั้นก็คือหน้ามันเฮ็ดให้หน้าเฮาแบบ คือหน้าเฮ็ดให้หน้าเฮามันสิว่าจังใดล่ะ มันบางนะครับมันจะทำให้หน้าเราบางนะอืมถ้ามันขาวเกินนะครับคนเราเนี่ยถ้าขาวเนี่ยให้ขาวไม่เกินแบบผิวจริงนะครับขาวพอดีแหละแถวบ้านว่าขาวแบบธรรมชาตินะครับ ใครสนใจสบู่พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะครับหลังจบไลฟ์สดเดี๋ยวแอดมินทักแชทนะครับสวัสดีคุณสมศักดิ์นะครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดี อ่าสำหรับท่านใดแชร์ครบสามแชร์แล้วนะครับพิมพ์เก้าอี้สามตัวขึ้นมานะ สั่งทางไหนครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมาครับ พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะเดี๋ยวจบไลฟ์สดแอดมินทักแชทนะครับสวัสดีคุณยงยุทธนะครับสนใจเนาะ นะเดี๋ยวจบไลฟ์สดแอดมินทักแชทนะ สำหรับตอนนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะ ผมขออยู่สองอย่างนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วขอเพียงสองอย่างทุกคนนะก่อนที่เราจะไปรับแนวทางกันนะครับขอเพียงสองอย่างนะครับนะ อย่างแรกนะครับฝากทุกคนแชร์ อย่างที่สองนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ เพียงสองอย่างนี้นะครับผมก็ได้กำลังใจในการไลฟ์สดในแต่ละรอบแล้วนะครับฝากทุกคนไลค์นะครับฝากทุกคนแชร์ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ให้แน่เด้อนะครับนะทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดนะครับฝากไว้ด้วยนะทุกคนเนาะ อ่าคุณการดานะครับสนใจค่ะคุณโควิดกระย่านนะครับคนอยู่บ้านกระยัก กอดนะครับโอ้มาเป็นเพลงเลยนะเพลงนี้ผมชอบชอบทุกคนนะ นะใครที่ยังไม่ไปฟังนะไปฟังดูนะ เออ ความหมายดีครับความหมายดีแล้วก็มันเป็นเป็นเพลงอีสานเนาะช่วงโควิดมาใหม่ๆพี่น้องโอ้ยนะครับนะถ้าคนอยู่ไกลบ้านนะคิดถึงบ้านนะครับขนาดผมอยู่บ้านนะ <laughs> ผมผมฟังแล้วผมยังแบบโอ้รู้สึกเลยนะครับรู้สึกมันสื่อ สื่อแบบตรงๆเลยนะเพลงเมื่อกี้อ่ะ สวัสดีคุณรำพันธ์นะครับคุณวีนาคุณชายบอลนะครับสวัสดีครับ ฝากแชร์ด้วยจ้าฝากแชร์ด้วยนะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มเลยครับไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับอ่ายอดคนดูตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนช่วยกันแชร์นะครับนะจังใดคนก็ต้องเข้ามาเบิ่งหลายกว่านี้พี่น้องนะครับนะแชร์คนละสามแชร์พอ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะ คุณบุญถินนะครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ คุณอังคณาเข้ามาครับคุณสมนึกแชร์แล้วครับขอบคุณครับ อ่ะนอย นอยทุกคนได้ไหมไหนมีใครเล่นนอยไหม ช่วงบ่ายเมื่อกี้มีใครเล่นนอยไหมครับอ่าช่วงอ่าช่วงแรงนะครับบ่แม่นช่วงบ่ายนะครับช่วงเย็นน่ะนะช่วงเย็นช่วงห้าโมงขึ้นมาน่ะ มีใครได้เล่นนอยไหม ถ้าใครเล่นนอยนะตามผมนะครับบอกเลยพี่น้องนะครับวันนี้ วันนี้แตกสามนอย วันนี้แตกสามนอยนอยพิเศษนะครับแตกสี่เด้ง นอยพิเศษแตกสี่เด้งนะสำหรับนอยวันนี้อ่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหทุกคนนะแตกแบบโอเวอร์ไอ้เลยนะครับแตกแบบโอเวอร์นะ นอยเดียวแตกสี่นะครับอืม แต่มันก็ไม่ได้หลุดไงนะครับมันไม่ได้หลุดมันเข้าอยู่นะครับแต่มัน อ่าแต่มันก็ แต่มันก็อ่า มันก็ไม่เป็นเหมือนเหมือนเหมือนกับที่เราหวังเนาะ ก็อย่างนี้แหละนะครับมีผิดหวังกันบ้างนะครับมีผิดหวังแล้วก็มีสมหวังนะครับอืมชีวิตมีสีสันครับ <laughs> ชีวิตสีใดมีสีสันนะครับเนี่ย แต่ตัวผมผมก็ นะครับก็อยากให้เขาแท่งซี่ไปตลอดแล้วเนาะ นะครับนะ อ่ะตัวเปิดนะครับ ตัวเปิด ตัวเปิดนะครับแนวทาง ตัวเปิดรัฐใครยังตามเจ็ดจากปีที่แล้วนะครับ นะมีไหมใครที่ยังค้างจากปีที่แล้วนะครับ ใครที่ยังค้างจากปีที่แล้วนะครับมีไหม ปีที่แล้วนะครับเจ็ดมาบ่อยมากนะครับ อ่าปีที่แล้วเจ็ดมาบ่อยมากนะครับปีนี้ ปีหกห้านะครับไม่รู้ว่าเจ็ดจะโผล่อีกไหมนะครับแต่ถ้าโผล่นะครับแต่ถ้าโผล่ ผมก็ขอเสนอเนาะ เลขคู่นี้แล้วกันพี่น้องนะครับนะตามได้ตามนะครับทุกคนตามได้ตามนะ เจ็ดเก้าแน่นะครับ บแมนครับ แต่เป็นเจ็ด เจ็ดอะไรทุกคน เจ็ดอะไรครับทุกคนพิมพ์ขึ้นมาหน่อยครับ นะพิมพ์ขึ้นมาหน่อยครับเจ็ดอะไรเห็นเป็นเจ็ดอะไรครับ ถ้าท่านใดนะครับยังตาม เจ็ดอยู่ ยังตามเลขเจ็ดอยู่นะถ้าท่านใดยังตามเลขเจ็ดอยู่นะครับ ผมว่าไม่เกินเจ็ด หนึ่งครับ ผมว่าไม่เกินเจ็ดหนึ่ง นะ ถ้าเจ็ดโผล่นะครับน่าจะมีหนึ่งครับ น่าจะมีหนึ่งขั้นหน้าไม่ขั้นบอขัน บออยู่หน้าก็อยู่ก็อยู่หลัง ไม่หนึ่งอยู่หน้าก็หนึ่งอยู่หลัง <laughs> พอหนึ่งอยู่หน้าก็หนึ่งอยู่หลัง นะครับถ้าเจ็ดมานะครับ ถ้าเจ็ดมาหนึ่งก็ต้องโผล่ นะแนวทางประมาณนี้ครับสำหรับงวดหนึ่งกุ